ชีวิตของตัวเราก็หมกมุ่นอยู่แต่กับงาน ไม่เหมือนในสมัยก่อนเลย ที่เราสามารถเดินไปไหนมาไหนก็ได้ โดยไม่ต้องกลัวเรื่องรถติดเลยเนาะ แต่ถ้าหากว่าเราสามารถย้อนเวลาไปได้ เราจะไปที่ไหนดีล่ะ นี่เป็นเรื่องเล่าของฉันเองล่ะ ที่เริ่มมาจากการเดินทางข้ามเวลานี้แหละ เฮ้ย นี่ก็ตีสองแล้วนะ ยังไม่ได้นอนเลยอะ เนี่ยตั้งแต่กลับมาจากมหาลัยเนี่ย พุธเหรอ โทรมาอะไรตอนตีสองเนี่ย ฮัลโหล ว่าไงแก
เฮ้ยใบกล้วย คืออาจารย์แกเลื่อนวันส่งงานว่ะ
จริงเหรอ แล้วแกเลื่อน
ใบกล้วย ฟังก่อนนะ คืออาจารย์แกไม่ได้เลื่อนวันออกไปเว้ย แต่แกเลื่อนเป็นวันที่สิบหกแทนว่ะ
ฮะ แกบอกว่าส่งวันที่สิบเก้าไม่ใช่เหรอ
คือแกเพิ่งบอกในกลุ่มเมื่อกี้นี่เองอะ
อ้าวเหรอ
เออยังไงแกก็รีบทำหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันทำเอกสารเอง แล้วก็อย่างอื่นด้วย เพราะว่ากลุ่มเราอะเทพอยู่แล้ว
จ้า เพราะคนมั่นหน้า แค่นี้แหละ ขอบใจที่บอก ฮ่า ปั่นงานกันเถอะ เอาล่ะ มาดูกันสิ ว่าเครื่องจะใช้ได้ไหม มา ปี พศ สองห้าหกหนึ่ง เริ่ม อ้าว ชิบหาย เฮ้ย ลืมใส่น็อตอีกตัว ที่นี่ ที่ไหนเนี่ย อ่ะ มีไม้อยู่แถวนี้ด้วย เขาอาจจะช่วยอะไรเราได้บ้าง
เจ้าเป็นอะไรมากไหม นางฟื้นแล้ว วยมุก ไปเอาผ้าชุบน้ำมาให้พี่เร็ว
ฮะ ที่นี่ที่ไหนอะ และคุณเป็นใคร
ข้าชื่อคาริน ข้าเห็นเจ้านอนสลบไปต่อหน้าข้าที่ใต้ร่มไม้ ตอนที่ข้ากำลังจะไปเก็บดอกพุดพอดี ข้าก็เลยให้คนใช้หามเจ้าขึ้นมาบนเรือนนี่แหละ แล้วเจ้ามาจากที่ใด
ฉันมาจากโลกอนาคตน่ะ
โลกอนาคต
ใช่ ฉันใช้เครื่อง Time Machine มาย้อนเวลา แล้วตอนนี้เป็นปีอะไรเหรอ
เพลานี้อยู่ในปีพุทธศักราชที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
ปีสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ถ้างั้นฉันก็ข้ามเวลามาสามร้อยกว่าปีอะสิ
สามร้อย ด้วยเครื่องไทยอะไรนะ
ใช่ เครื่อง Time Machine มันคือเครื่องมือที่ใช้เดินทางข้ามเวลาในโลกของฉัน ตอนแรกฉันตั้งใจจะมาในปีพศสองห้าหกหนึ่ง แต่เกิดอุบัติเหตุ เครื่องทำงานผิดพลาด ก็เลยทำให้ฉันมาในโลกนี้แหละ แล้วเธอเห็นเครื่อง Time Machine ฉันไหม
อ๋อ ใช่กล่องสี่เหลี่ยมๆที่อยู่นอกเรือนหรือไม่
ฮะ อืม น็อตหายจริงๆด้วยอ่ะ เธอพอจะช่วยฉันตามหาไอ้แท่งเหล็กได้ไหม
แท่งเหล็กหรือ คืออะไรกัน
เออ มันคือส่วนประกอบของเครื่องเดินทางข้ามเวลาของฉันน่ะ เธอช่วยฉันได้ไหม
อ๋อ แต่ว่าถ้าข้าช่วยเจ้าแล้ว เจ้าต้องช่วยข้าทำกระทงในวันลอยพระประทีป ในคืนพรุ่งวันเพ็ญเดือนสิบสอง จักมีการจัดงานวันลอยพระประทีปกัน เจ้าจักว่าอย่างไร
ได้เลยไม่มีปัญหา
เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปตลาดก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยคุยกัน
โอเค งั้นเราไปกันเถอะ
กลับเรือนกันเถอะ
นี่คาริน สอนฉันทำกระทงด้วยหน่อยสิ ฉันไม่เคยทำกระทงเลยอะ
ได้สิ มา ข้าจักสอนเจ้าเอง คอยทำตามข้านะ เอาละ พับแบบนี้นะ
เออ นี่คริน เธอพอจะรู้ไหมว่า วันลอยกระทงหรือไอ วันลอยพระประทีปมีที่มายังไงหรอ
ตามที่ข้าพอทราบ ทวดของข้าเคยเล่าให้ข้าฟังตอนยังเด็ก วันลอยกระทงที่เจ้าพูดนั้น จะตรงกับทุกๆวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ตามจันทรคติของไทย มักจะใช้คำเรียกว่าลอยพระประทีป ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงการเคารพพระแม่คงคา และบูชาเทพเจ้าทั้งสามพระองค์ คือ พระอิศวร พระนารายณ์ และพระพรหม เพื่อสะเดาะเคราะห์นำสิ่งที่ไม่ดีลอยไปกับประทีป ข้าเคยได้ยินว่าประเพณีนี้มีมากันตั้งแต่สมัยสุโขทัย เท่าที่ข้าก็จำมิได้มากนัก ตามที่เขาเล่าบอกต่อๆกันมา
แล้ววันลอยพระประทีปเกิดจากอะไรอ่ะ
เมื่อครั้งสมัยพุทธกาล ก่อนที่องค์พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงประทับอยู่ใต้ต้นโพธิ์ใกล้กับแม่น้ำเนรัญชรา การวันหนึ่ง นางสุชาดา อุบาสิกาได้พบเห็นพระองค์ประทับอยู่เข้า นางได้ให้สาวใช้นำข้าวมธุปายาส นั่นคือข้าวกวนหุงที่หุงด้วยน้ำผึ้งหรือน้ำอ้อย ใส่ถาดทองไปถวายพระองค์ เมื่อพระองค์เสวยจนหมดแล้ว ก็ทรงตั้งสัตยาธิษฐานว่า
ถ้าหากวันใดเรานั้นจะสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอให้ถาดนี้จงลอยทวนน้ำ
ด้วยแรงสัตยาธิษฐานและบุญญาภินิหาร เกิดถาดทองนั้นลอยทวนน้ำจริงๆ จนถาดทองจมลงไปถึงสะดือทะเล กล่าวคือเป็นศูนย์กลางของนาคพิภพ ถาดทองนั้นก็ได้จมลงไปโดนขนดของหางพญานาคราชที่เป็นผู้รักษาบาดาล พญานาคราชก็ได้ตื่นขึ้น พอเห็นว่าเป็นสิ่งใด นั่นก็คือถาดทองขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ประกาศก้องทั่วมหาสมุทรว่า
บัดนี้ได้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกอีกพระองค์แล้ว
ครั้นนั้น เทพยดาทั้งหลายและเหล่าพญานาคต่างพากันไปเข้าเฝ้าพระองค์ เหล่าพญานาคก็ได้ทูลอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เสด็จไปแสดงธรรมโปรดในนาคพิภพ เมื่อพระองค์เตรียมเสด็จกลับ พญานาคจึงได้ทูลขออนุสาวรีย์ไว้สำหรับกราบไหว้บูชา พระพุทธองค์จึงทรงประดิษฐานรอยพระพุทธบาทไว้ที่หาดทรายริมฝั่งแม่น้ำนัมมทานที เพื่อให้บรรดานาคทั้งหลายได้สักการะบูชา ส่วนสาวใช้ของนางสุชาดา เมื่อเห็นความตามนั้นก็นำความไปแจ้งแก่นาง นางจึงทราบเรื่อง เมื่อครั้นถึงวันนั้นของทุกปี นางสุชาดาจะนำเครื่องหอมและดอกไม้ใส่ถาดไปลอยน้ำ เพื่อนมัสการรอยพระพุทธบาทเป็นประจำเสมอมา และจนต่อๆมาก็ได้กลายเป็นประเพณีลอยกระทงที่ยึดถือกันมาอย่างที่เจ้าเห็นนั่นแหละ
อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะ เอ๊ะว่าแต่เธอพอจะรู้จักไหม ว่านางนพมาศนั่นเป็นใครกัน ฉันเห็นมีแต่คนพูดถึงว่านางนพมาศเป็นผู้คิดค้นวันลอยกระทง อะไรแบบนั้นจริงหรือเปล่า
บ้างก็ว่าเป็นเช่นนั้น บ้างก็ว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นในสมัยสุโขทัย แต่ตามที่ข้าพอจะรู้อยู่บ้าง นามว่านางนพมาศจึงได้รับการอบรมศึกษาขั้นสูง เพียบพร้อมด้วยความงามและปัญญา และยังมีฝีมือในการประดิษฐ์เป็นเลิศ เมื่อมีคนนำคุณสมบัติต่างๆ ของนางไปเล่าสรรเสริญให้พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพระยาลิไทย แห่งกรุงสุโขทัยได้ฟัง จึงโปรดให้นางนพมาศเข้ารับราชการในวัง และด้วยความสามารถอันเลิศล้ำ ก็ทำให้เป็นที่โปรดปรานของพระยาลิไทย จนได้รับแต่งตั้งเป็นสนมเอกในตำแหน่งท้าวศรีสุราลักษณ์ หลังจากที่นางนพมาศเข้าไปถวายตัวอยู่ในวังได้ห้าวัน ก็ถึงวันที่พระราชพิธีจองเปรียงลอยพระประทีปและได้มีรับสั่งให้บรรดาพระสนมนางในทั้งหลาย ตกแต่งกระทงประดับดอกไม้ธูปเทียน นำไปลอยน้ำหน้าพระที่นั่ง นางนพมาศจึงได้คิดประดิษฐ์กระทงใบตองเป็นรูปดอกบัวกระมุดขึ้น เพราะเห็นว่าเป็นดอกบัวพิเศษที่บานเพียงปีละครั้งในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง จึงควรค่าแก่การทำเป็นกระทงเพื่อใช้ลอยสักการะรอยพระพุทธบาท เมื่อพระยาลิไทยได้ทอดพระเนตรก็รับสั่งถามว่าทำไมจึงเลือกใช้ดอกบัวนี้ นางอธิบายจนเป็นที่พอพระราชหฤทัย พระองค์จึงมีพระราชดำรัสว่า
แต่นี้สืบไปเบื้องหน้าโดยลำดับ กษัตริย์ในสยามประเทศ ถึงการกำหนดนักขัตฤกษ์วันเพ็ญเดือนสิบสองให้นำโคมลอยเป็นรูปดอกบัว อุทิศสักการะบูชาพระพุทธบาทนำมทานที ตราบเท่ากาลปาวสาน
ด้วยว่าการลอยกระทงรูปดอกบัวได้สืบเนื่องมาถึงปัจจุบัน ยามลอยกระทงเราจึงนึกถึงนางนพมาศผู้เป็นต้นคิดกระทงแบบนี้ขึ้นไง
อ๋อ ที่แท้นางนพมาศคือผู้ที่คิดค้นกระทงแบบรูปดอกบัว
ใช่แล้ว